ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่ครู
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะจ้า
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอันซ่อนใส่ชุดงามครับ
อ่อนซ้อนสุดงามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสูตรเพิ่นตัดมาให้ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าคือได้เปลี่ยนสูตรใส่ดีแท้เนาะแม่ครู ค่ะมีเพิ่นนี่ล่ะ FC เพิ่นตัดมาฝาก
โอ
โอ้คนตัดมา
้
ตัดมาค่ะเพิ่นตัดมาให้
ให้เลยเห็นบ่คะ
4-5ชุดผู้ลางคนก็ชุดสองชุดนี่ล่ะค่ะ
อืม
บางเที่ยบางที่แม่ครูก็เอาผ้าที่เพิ่นนำถวายเนี่ยเพิ่นถวายมาผ้าเป็นชุดเลยผ้าผืนบักใหญ่เนี่ย
อืม
ที่มันเป็นผ้าฝ้ายนี่ล่ะชุดนี้
ค่ะ
ค่ะ เห็นว่าเพิ่นฝากไม้แม่ครูตัดเด้อผู้ใหญ่อะไรสนเอาอันพื้นใหญ่ๆล้วน <laughs> ให้มันได้สูตรพื้นใหญ่เติบสุดเนี่ย
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะอันคือมื้อวานนี่เนาะก็ไปเอาทะเบียนรถปู่ออกมามื้อวานนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดพานพุ่มถวายบัดใดได้เพิ่นเฮ็ดมารับต้อนรับนี่บ่ว่า
อื
<laughs> บัดที่แล้วเพิ่นว่าวันที่9นี่ล่ะค่ะ
ม
เลขรถก็นี่ตามนี้งวดก่อนมันก็ออกเนาะ
จ้า
มันก็มี71 17นี่แหละเนาะ17 70ก็ออก72 27ก็ออกจังซี่
ค่ะ
ให้ว่ารวมอยู่ในรถคันนี้หมด <laughs> ให้
อืม
FC พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งว่ามันเหลือตัวใดคือมันสิออกตัวเก่าแต่ที่แน่ๆปู่แล้วก็ย้ำว่าแต่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ค่ะ
คือพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ว่าสั่นสร้างแล้วพร้อมกันละบัดนี้ว่าสั่น
อืม
เราเว้าอีกขึ้นมาอีกคำนึงอยู่ นี่ละ FC ก็พิจารณาเบิ่งแล้วเราก็เว้าเรื่องแค้นเนาะ
ค่ะ
เป่าแค้นแค้นเก่าแค้นผู้ชายเอาแค้นเก่าแล้วว่า แค้นผู้ชายเอาแค้นเก่าแค้นผู้หญิงแค้น18แล้วก็ขึ้นคันมันเสียงบ่ได้ก็ขึ้น19เด้อเอา19ขึ้นก็ได้ระหว่างสิ แล้วก็ว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เขาผู้ละคนก็เสียสิตีไปตัวใดเนาะเขาเจ้าก็ ทวงมาจังซั่น เพิ่นก็ทวงมาจังซั่นล่ะ แต่ว่าคือจังไอ้วันมันก็ตีว่า19ขึ้นก็20ตัวปูแต่พอดีตรงกับเลขรถปูพอดี
อืมค่ะ
แล้วพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเมื่อคืนนี้แม่ครูก็ฝันอยู่
จ้ะ
ก็บ่ได้คิดหยังเด้บ่ค่อยฝันส่วนมากสิบ่ค่อยฝันมีเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าคนแห่ต้นเงินมา แห่มาหลายหลายมีแต่ไท
อืม
ค่ะ
บ้านอื่นแต่บ่ฮู้จักหน้าเพิ่น
โอ้ยสิบ่เข้าเต็มๆ
ค่ะ
จังว่าแห่มาแห่มาหลายบัดนี้แม่ครูว่าโอ้ตายตายคนมาหลายปานนี้เฮ็ดจังไดเพิ่นบ่ให้ต้อนรับแขกว่าซั่นความคิดน่ะ
แล้วบ่เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดน้อบัดไปลี้อยู่ไสน้อบาดนี้ว่าสิให้ผู้อื่นไปรับหน้าให้นะ อันคนคือมาหลายแท้ว่าซั่นแห่ต้นเงินมาให้ว่าต้นเงินบ่แม่นต้นเดียวได้หลายต้นเป็นมาเรียงเรียงกันมาเป็นเต็มถนนนะคะ
จ้ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่ได้ทะเบียนรถมา คือได้มามื้อวานนี่เมื่อคืนก็มาฝัน ก็ฝันจังซี่ล่ะ ส่วนมากแม่ครูสิบ่ค่อยฝันดอกฝันบ่อยากคิวปานใดเรื่องเลขเรื่องเบอร์นะ
ค่ะ
อันเขาเจ้าถามว่าฝันดีบ่แม่ครูฝันได้เลขได้เบอร์บ่ฝันจักเที่ยหั่นดอกคือปู่ปล่อยแล้วก็แล้วเลยมีแต่ฟังความผู้อื่นฝัน แต่ว่านี่ให้สิฝันเป็นปริศนาก็บ่จักเนาะอันก็ฝันเห็นต้นเงินต้นคำเพิ่นแห่มาจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ล่ะเฮาก็เบิ่ง พิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาปู่นั่นล่ะหาแท้เป็นปริศนาแต่ว่ามันก็บ่ได้ตียากดอกแล้วก็เว้าเบิ่งฟังง่ายๆอยู่ เพียงแต่ว่ามันเอาเน้นๆบ่ได้ตัวเดียวเน้นๆบ่ได้จังซี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
คือหางคนก็ว่า คือไปล่ำล่ะไปล่ำหน้าเวทีต้องให้ทิปเด้ปู่ว่าให้ทิป98บาทจังซี่ แล้วก็เว้ามาจังซี่แต่ผู้ชายก็แค้นเก่าจังซี่
อืม จ้ะ
ค่ะ
แล้วว่าผู้ชายต้องแค้นเก่าเด้อแต่ว่า98บาทมันแพงอยู่เด้สิมีให้บ่ล่ะแล้วก็ว่าจังซี่
อืม
คือผ่านกลุ่มไอ้วันเฮ็ดมาน่ะมีเงินซื้อบ่ล่ะลูกต้องว่า98บาทคันนั้นก็คันบ่แม่นเด็กเสียนอีหลีก็บ่ได้เด้98บาทเขาบ่ให้เด้แล้วว่า
อืม ค่ะ
98บาทถือว่าสูงสุดแล้วเด้ระว่าจังซี่แหม
ค่ะ
นี่ล่ะมื้อสันวันดีแล้วก็หาซื้อผ่านกลุ่มมาสิได้บ่98บาทว่าซั่นว่า ฮ้อนและเหี่ยแตก <laughs> บ่แดดแต่ว่าฮ้อนเนาะมันเอาเฮ็ด นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นแต่ว่าหมอแค้นผู้ชายก็แค้นเก้าแค้นผู้หญิงแค้น18คันขึ้นก็ขึ้น19แล้วว่า
อืม
คันเสียงบ่ได้99ขึ้นแล้ว19ขึ้นแล้วว่าจังซี่ เอา19ขึ้นแล้วว่าไปจังซี่ล่ะ แล้วก็ตีบหน้าเวทีก็98บาท
อืม
หมอแคนก็มีแต่ผู้เฒ่าๆหมอลำก็มีแต่ผู้เฒ่าๆเพิ่นก็เว้าคำเก่าอยู่ช่วงนี้ จังรอฟังเอามื้อใกล้ๆเอา
ค่ะ
เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ จังรอฟังเบิ่ง พูดแม่ครูเอาลอตเตอรี่ไปซะหน่อยเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งก็
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอัน เดี๋ยวให้เขากระเป๋า ค้ำเอากระเป๋ามาให้เด้อวางอยู่ ไปพอดีไปตลาด แวะไปวัดนั่นล่ะก็เลยซื้อแวะซื้อได้เห็นลอตเตอรี่เขามาเลาะขายพอดีแม่ครูก็เลยเอาเสี่ยงไว้เสี่ยงเบิ่ง โอ้เหียแตกเลยเนาะฮ้อนหลาย
ว่าสินั่งบนโล่งๆสิเย็นติแม่
เออบ่ได้เหียไหลเลย เหียแตกเหียแตกแล้วเอาละ เอาขำเอาเรียกให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพราะว่าเอาอยู่ในรถนี่หมด
อืม
นี่ค่ะมี70 71
โอ้อยู่นี่หมดเลยเนาะค่ะเนาะ
20 17นี่ค่ะ นี่ล่ะในนี่ล่ะซับกันแม่ครูก็เลยซับกันก็เลยจะเอาตัวเน้นๆบ่ได้ว่าต่อไป
ค่ะ
ตามปู่เว้าปู่แล้วก็เน้นเว้าแต่เรื่อง72 ตามปู่เว้าเด้นี่
อืม จ้ะ
จ้า
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะแม่ครูเอามาเสี่ยงเบิ่งมื้อแลงสิฝันดีบ่คือจังได๋คือสิบ่ให้ฝันอีก <laughs> แล้วก็70มันก็เคยออกแล้วเนาะก็แต่ว่าก็ซื้อไว้
จ้ะ
17ก็เคยออกก็ซื้อไว้72ก็เคยออกก็ซื้อไว้
ค่ะ
มันก็บ่แน่เพราะว่าปู่เราก็เป็นปริศนาอยู่เราเว้ายามมื้อเช้าเราเว้าโอ้เราเว้ายามมื้อแลงตอนเราอั่นเพิ่นเลี้ยงข้าวเราก็ว่า รถคันเก่าเราว่ารถคันเก่าบ่มีไผอั่นรู้จักพอดอกคนบ่ใส่ใจดอกคนสิเอาแต่คันใหม่เราว่า
อืม
ค่ะ
รถคันเก่าพอเขาบ่ฮู้ดอกว่าซั่นว่า คือสิแม่นเลขตัวเก่าจังซี่นะ
จ้ะ
เฮาก็นั่นเบิ่งเนาะเฮาก็เสี่ยงเบิ่งนี่ล่ะ กลับหน้าก็เรามี70มี71มี20แล้วก็มี17นี่แหละค่ะ17แล้วก็ 72มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืมมีในจำนวนสี่ตัวนี่เนาะค่ะเนาะ
จ้าค่ะมีจำนวนนี่แหละแต่แม่ครูบ่ทันเอาตัวใดก็คือเอาเลขรถปูเสียงมา
ค่ะ
มาใหม่แต่ว่าเลข3ตัวนี่071บ่มี
อืม
มีแต่771ก็เลี้ยวท้ายมัน
จ้ะ
มี371 771นี่แหละค่ะ จังซั่นเนาะค่ะเนาะเอา
ค่ะโอ้ยแม่ครู่
จ้า
ค่ะ
ฮ้อนหลายขอบคุณ
ฮ้อนล่ะ
เฮียแตกเฮียแตกนะ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ะ
ฮ้อนหลาย
ครับ สรุปแล้วตัวเลขของคุณแม่หอมหวน มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้ป้ายทะเบียนรถใหม่ๆครับท่านผู้ชมครับ เป็น2071ครับ แต่เก่าเป็นป้ายสีแดงนะครับท่านผู้ชมครับของคุณแม่สมพร ซื้อมาถวายปู่นะครับก็เป็น5339นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นป้ายไม้ นะครับ ตัวเด็ดตัวดีก็คงจะอยู่ในนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ2071อันนี้คุณแม่หอมหวนก็จัดไป สับไปสับมาแล้วครับก็ซื้อในวงนั่นแหละครับตัดไปตัดมา ในตัวเลข4ตัวนั่นแหละครับ แล้วก็มีตัว อื่นๆขึ้นมานะครับท่านผู้ชมก็เป็น918แล้ว98ครับแล้วก็19 72นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของ คุณแม่หอมหวนมื้อนี้ก็ มีอยู่ แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปสิเป็นอย่างไร ขอให้ท่านผู้ชมก็ได้ติดตามตัวเลขของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า หวยจะออกนะครับ ช็อตเด็ดก็คือ ตรงๆสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับก็เพิ่นที่สรุปตัวเลขออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้ชมกันนะครับ ว่าเป็นตัวเด็ดตัวดีตัวใด อันนั้นก็ มันมีอยู่ครับท่านผู้ชม กว่าจะถึงวันนั้นก็ ให้ท่านผู้ชม ได้รอคอยนะครับ เพราะว่าตัวเด็ดตัวดีจะอยู่ช่วงท้ายๆของวันหวยออก ทุกครั้งเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ ทั้งช่องให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ติดตามเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเด็ดตัวดีก็ต้องมีแน่นอนครับ รับรอง บ่ผิดหวังนะครับ จากหอประทับปู่ชีพขาวปู่ตานะครับ เพิ่นก็ให้เด็ดๆดีๆมาตลอดเลยครับ นี่คือเหตุผลที่มาติดตามตัวเลขของเพิ่นนะครับ ตัวเลขของเพิ่นจะมีตัวดีอยู่ตลอดอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม ตามช่องต่างๆนะครับ ติดตามจนถึงที่สุดแล้ว ก็จะได้ตัวนั้นไปครับ ส่วนมากก็จะมีตัวเด็ดตัวดี แน่นอนครับ รับรอง ทุกท่านจะบ่ผิดหวังในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ที่ชมรายการจนจบครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญในคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องนี้อีกครับ